เมื่อเจ้าโลกของชายหนุ่มจะผงาดทุกครั้งเมื่ออยู่ต่อหน้าสาวสวยหุ่นแซบแถมสาวสวยก็รู้ใจ วิ่งมากระแทกเจ้าโลกให้เขาถึงที่ เปิดเรื่องมาที่รอนนี่หนุ่มเนิร์ดคอมเขามอง lifeguard รุ่นพี่อย่างซีเจวิ่งนมเด้งๆขึ้นมาจากหาดด้วยความเพลิน เขาเลยเผลอเคี้ยวขนมที่กำลังกินอยู่ซีเจเห็นดังนั้นก็ตกใจมาก รีบวิ่งมาล็อกเขาจากด้านหลัง และกระแทกกระแทกจนขนมชิ้นนั้นกระเด็นหลุดออกมาจนได้ แล้วปัญหาใหม่จะตามมารอนนี่โดนสาวสวยกระแทกขนาดนี้ เจ้าโลกก็โดดสิครับ เขารีบกระโดดใส่แคร่ที่วางอยู่ไกลๆ เพื่อซีเจจะได้ไม่เห็นภาพอันน่าอับอายนี้ แต่ดันซวยเจ้าโลกแข็งติดแคร่เลยครับซีเจพยายามพูดให้รอนนี่หด แต่มันก็ไม่ได้ผล เพราะนมนี่ใกล้ซะจน เกือบจะชนหน้าซีเจจึงเรียกให้มิชหัวหน้าของเธอมาช่วย มิชก็จับแคร่ขึ้น และกระแทกมันลงกับพื้นจนแตกละเอียด ไม่ได้มีแต่แคร่ที่แตกหรอกครับ เจ้าโลกของรอนนี่ก็แตกหักไปไม่น้อย ขณะเดียวกันแมทเขากำลังส่องมะม่วงอกร่องของซัมเมอร์เพื่อนร่วมงานที่เขาแอบชอบอยู่ ผ่านทางกล้องส่องทางไกล แต่ในขณะที่กำลังดูเพลินๆอยู่นั้น ก็มีเหตุแจ้งว่ามีเหตุไฟไหม้เรือเกิดขึ้นที่กลางทะเล ทีมงาน lifeguard ที่นำโดยมิชและซีเจพร้อมด้วย lifeguard ฝึกงานอีก 3 คนแมทซัมเมอร์และรอนนี่จึงต้องรีบไปยุติเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้ พวกเขาซิ่งเจ็ตสกีกันไปอย่างไว พอไปถึงก็รีบเข้าช่วยสองสาวที่อยู่บนเรือนั้นทันทีสองสาวบอกว่ายังมีชายอีกคนอยู่บนเรือ แต่มันสายไปซะแล้ว ไฟลุกไหม้มากเกินกว่าจะเข้าไปช่วยได้ ชายคนนั้นเลยตายในกองเพลิง ตำรวจระบุว่าชายคนนั้นคือรอดดิเกรส ซึ่งเป็นคนใหญ่คนโตอยู่ในแถบนี้ แล้วมิชก็บังเอิญเหลือบไปเห็นว่ามีถุงยาบ้าสอดไว้ที่บิกินี่ของพวกเธอ นั่นทำให้มิชนึกย้อนครั้งสุดท้าย ที่มิชเห็นว่ารอดดิเกรสยังมีชีวิตอยู่ คือตอนที่เขานั่งรถชมหาดกับเศรษฐีนีชื่อวิกตอเรีย มิชและลูกทีมทุกคน จึงลงความเห็นว่าเราจะต้องตามสืบเรื่องนี้ให้กระจ่าง เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่พบเห็นยาบ้าแถวๆหาดแบบนี้ มิชได้ข่าวว่าวิกตอเรียจะจัดงานเลี้ยงในคืนนี้ เขาและลูกทีมจึงบุกเข้าไปที่งานทันที มิชให้รอนนี่ถ่วงเวลาวิกตอเรียเอาไว้ ส่วนคนอื่นๆ ก็สังเกตรอบๆงาน แล้วมิชก็ย่องเข้าไปส่วนของตัวโรงงาน แต่ก็ดันซวยโดนจับได้ วันนั้นจึงไม่ได้ข้อมูลอะไรกลับไป แต่พวกเขาก็ไม่ล้มเลิกความพยายาม คราวนี้พวกเขาปลอมเป็นหมอ แอบเข้าไปที่ห้องดับจิต เพื่อจะตรวจสภาพศพของรอดดิเกส ว่าสาเหตุการตายที่แท้จริงคืออะไร ซึ่งผลปรากฏว่ารอดริเกสคอหักตายครับหนำซ้ำยังไม่มีควันดำอยู่ในปอดด้วย เพราะงั้นสาเหตุที่แท้จริง ไม่ใช่เพราะเพลิงไหม้แต่รอดริเกสถูกฆาตกรรม สักพัก ลูกน้องของวิกตอเรียก็เดินเข้ามา พวกมิชรีบเข้าไปซ่อนรวมกับศพอื่นๆ เพื่อความแนบเนียน ซัมเมอร์หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่ออัดวิดีโอบทสนทนาของพวกมันไว้เป็นหลักฐาน ลูกน้องคนหนึ่งโทษอีกคนว่า เพราะแกไปหักคอรอดริเกสไง พวกเราถึงต้องมาที่นี่ พวกนั้นไม่ได้สังเกตเลยด้วยซ้ำว่าซัมเมอร์กำลังอัดวิดีโออยู่ จนกระทั่งแม่ของซัมเมอร์โทรเข้ามาครับ พวกนั้นได้ยินเสียงโทรศัพท์และแย่งมันมาจากซัมเมอร์ได้สำเร็จ มิชกับแมทพยายามแย่งโทรศัพท์คืนจากพวกมัน แต่พวกมันก็ฉลาดพอครับ พวกมันหักโทรศัพท์ของซัมเมอร์ออกเป็นสองส่วนก่อนจะวิ่งหนีไป วันต่อมามิชและทีม ปลอมตัวเข้าไปหาเบาะแสที่โรงงานของวิกตอเรียอีกครั้ง และในที่สุดเขาก็ได้เห็นสิ่งที่ตามหาสักที พนักงานในโรงงานของวิกตอเรียกำลังผลิตยากันอยู่อย่างคาหนังคาเขา มิชและทีมจึงไปที่สถานีตำรวจเพื่อแจ้งเรื่องนี้ แต่ปรากฏว่าตำรวจเตือนพวกเขาว่าอย่าทำแบบนี้อีก มันเป็นหน้าที่ของตำรวจ ไม่ใช่ lifeguard อย่างพวกคุณ ในขณะเดียวกันก็มีศพลอยมาเกยตื้นอีกหนึ่งราย เขาคือเดฟเพื่อนสนิทของรอนนี่ ซึ่งเรียนจบช่างคอมมาด้วยกัน ร่างกายของเดฟเต็มไปด้วยแผลเวอะหวะตำรวจสันนิษฐานว่าเขาคงโดนฉลามโจมตี แต่ซัมเมอร์ไม่คิดเช่นนั้น เธอเรียนจบชีววิทยาทางทะเลมา เธอบอกว่าบนร่างกายมีแผลที่โดนฉลามกัดอยู่จริงๆแหละ แต่แผลส่วนใหญ่เกิดจากการแทงโดยฝีมือมนุษย์ รอนนี่ยืนยันอีกเสียงว่าเดฟเคยเล่าว่าเขาได้ทำงานเป็นพนักงานไอทีให้กับวิกตอเรีย พวกเขาคิดว่าวิกตอเรียคงพยายามกำจัดเสี้ยนหนามและคนทรยศ โดยการจัดฉากให้เหมือนเป็นอุบัติเหตุ แล้วไม่นานนักก็คงถึงตา lifeguard พวกเรานี่แหละที่จะโดนกำจัด พวกเขาจึงคาดการณ์ว่าวิกตอเรียต้องเตรียมจะฆ่าใครอีกแน่ พวกเขาจึงแอบขึ้นไปที่ปาร์ตี้บนเรือยอชต์ของวิกตอเรีย พวกเขาเดินย่องมาเรื่อยๆ จนมาเจอเข้ากับเฉิน เจ้าของที่ดินแปลงใหญ่ที่วิกตอเรียหมายปองมานานแล้วครับ เฉินโดนจับมัดไว้อยู่ พวกเขารีบแก้มัดให้เฉิน และรีบพาเขาหนีออกมา ส่วนแมทก็ดำลงไปในน้ำและพบว่าใต้ท้องเรือมียาอยู่เต็มไปหมด และในจังหวะที่แมทเผลอเขาก็โดนลูกน้องของวิกตอเรียฟาดจมน้ำไป แต่โชคดีที่มิชกระโดดลงน้ำไปช่วยแมทได้ทันเวลา และมิชก็วิทยุหารอนนี่ บอกว่าให้เขาไปควบคุมโปรแกรมจุดดอกไม้ไฟที่คอมของวิกตอเรียซะ แล้วตำรวจจะได้มาที่นี่ หลังจากได้รู้เรื่องจากลูกน้อง วิกตอเรียก็สั่งให้ลูกน้องขับเฮลิคอปเตอร์มารับเธอ เธอรีบปีนบันไดขึ้นไป แต่ก็ดันซวยโดนดอกไม้ไฟของรอนนี่ยิงใส่เข้าอย่างจัง ร่างนี่เละกระจายไปคนละทิศละทาง ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ และเข้าตรวจค้นบริเวณพื้นที่ ตำรวจขอโทษทีม lifeguard ที่ไม่ยอมเชื่อพวกเขาตั้งแต่แรก หลังจากนั้นตำรวจและทีมงาน lifeguard ก็มีสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากยิ่งขึ้น มิชประกาศว่ารอนนี่ ซัมเมอร์ และแมทไม่ใช่ lifeguard ฝึกหัดอีกต่อไปแล้ว ตอนนี้พวกเขาคือมืออาชีพ จากนั้นรอนนี่กับซีเจก็สานสัมพันธ์กัน จนได้คบกันเป็นแฟน ส่วนแมทก็ตามจีบซัมเมอร์จนติด และทั้งคู่ก็มอบจูบแรกให้กันและกัน จบ และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนใน IMDb ไปถึง 5.5 คะแนนเลยทีเดียว เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังที่มีชื่อว่า Baywatch Lifeguard Hot พิทักษ์หาด